ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
พี่ป้อง เจนเข้าไปในอินเทอร์เน็ต เห็นนกยูงเผือกสวยมากๆเลยแหละ
คุณลุงครับ มีนกยูงเผือกด้วยเหรอครับ
นกยูงเผือกที่เจนพูดเมื่อกี้เนี่ยลุงได้ยินแว่วๆสงสัยว่ามันไม่ใช่นกยูงเผือกมั้งมันน่าจะเป็นนกยูงอินเดียสีขาวมากกว่าที่ลุงพูดอย่างนี้เนี่ย ก็เพราะว่าสัตว์ที่เป็นเผือกเนี่ยจะมีตาและจะมีผิวหนังเป็นสีชมพู เส้นขนต่างๆเนี่ยเป็นสีขาว แล้วตาเนี่ยก็สู้แสงแดดไม่ค่อยได้ แต่ที่นกยูงอินเดียบางตัวกลายเป็นสีขาว ก็เพราะว่าเกิดความผิดปกติทางพันธุกรรม เป็นลักษณะของยีนด้อยในสัตว์ ส่วนใหญ่นะเกิดกับนกยูงที่เพาะเลี้ยงในฟาร์มเท่านั้น เพราะเจ้าของฟาร์มเนี่ยจะทำการคัดเลือกยีน และก็เพาะพันธุ์นกยูงให้มีสีขาวตามความต้องการของผู้เลี้ยงยังไงล่ะ
เมื่อกี้คุณลุงพูดว่านกยูงสีขาวเป็นนกยูงอินเดีย แล้วนกยูงของไทยมีสีขาวบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกจ้ะ เพราะว่านกยูงของไทยเนี่ยไม่มียีนด้อยที่จะทำให้เกิดการกลายพันธุ์เป็นสีขาวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เรานำนกยูงไทยมาคัดแยกยีนยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้นกยูงไทยเนี่ยกลายเป็นสีขาวได้ ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
พวกยังไม่เข้าใจเลยว่านกยูงไทยแตกต่างจากนกยูงอินเดียยังไง
เรื่องนี้ง่ายมากเพราะนกยูงเนี่ยเป็นตระกูลเดียวกับไก่ฟ้าแต่ว่ามันมีขนาดใหญ่ นกยูงในทวีปเอเชียที่แบ่งเป็นสองชนิดได้แก่นกยูงอินเดียหรือนกยูงสีน้ำเงิน กับนกยูงไทยหรือว่านกยูงสีเขียวไง
ลักษณะของนกยูงไทยทั้งเพศผู้และเพศเมียจะมีหงอนเป็นพู่ชี้ตรงอยู่บนหัว นกยูงตัวผู้จะมีแพนขนปิดหางยาวหลายเส้น ที่ปลายแพนขนปิดหางนี้มีดอกดวงเรียกว่าแววมยุรา ตรงกลางดวงเป็นสีน้ำเงินแกมดำ อยู่ในวงกลมเหลือบเขียว ล้อมรอบด้วยลายเป็นวงรูปไข่สีทองแดง เวลานกยูงรำแพนจะเหมือนพัดขนาดใหญ่มีสีสันสวยงาม ผิดกับหางแท้ๆที่มีสีน้ำตาล ส่วนนกยูงอินเดียแม้จะมีรูปร่างและขนาดเหมือนกับนกยูงไทย แต่ก็ต่างกันตรงที่ขนพู่บนหัวของนกยูงอินเดียแผ่กางออกเหมือนพัดและสีของขนตามตัวของนกยูงอินเดียเป็นสีน้ำเงิน นกยูงอินเดียจะชอบอาศัยอยู่ในป่าทึบ และจะพบได้ในประเทศอินเดียและประเทศศรีลังกา
เออทีนี้พวกเราเห็นความแตกต่างระหว่างนกยูงไทยกับนกยูงอินเดียแล้วหรือยังล่ะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วค่ะ
ว่าแต่ทำไมน นกยูงต้องรำแพนหางด้วยเหรอครับ
ก็เพราะว่าในช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยนกยูงตัวผู้จะลำแพนหางออก เพื่อเป็นการเกี้ยวพาราสี แล้วก็เป็นการเรียกร้องความสนใจจากตัวเมียให้ยอมผสมพันธุ์ด้วยยังไงล่ะจ๊ะ
บางทีเจนก็นึกอยากจะเป็นนกยูงเพราะว่าทั้งสวยทั้งมีคุณค่า
ความจริงเจนก็เป็นคนที่หน้าตาใช้ได้นะ ติดแค่ดำไปนิดผอมไปหน่อยแถมยัง
พอเลยพี่โป้งพ่อรูปหล่อหุ่นดี
แหมสองคนนี้เนี่ยเจอกันทีไรเป็นต้องทะเลาะกันทุกทีเลยนะ
ร่วมสร้างนักสำรวจโดยบริษัท ดิกอิทอัพ
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ